เรือเนี่ยมันจะเรือมันจะแล่นอยู่ในทะเลของแต่ละคน มันก็จะเจอมรสุมต่างๆมากมาย แต่ท้ายที่สุดแล้วในวันหนึ่งมันจะถึงเกาะของความสำเร็จ ทุกคนในที่นี้ทุกคนมีเรือชีวิตของตัวเองอยู่นะครับ และทำในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ บางครั้งมันเจอมรสุมหรือว่าเจอพายุต่างๆมากมาย มันทำให้เราเขวหรือว่าหันหางเรือไปทางอื่น ท้ายที่สุดแล้วอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ แล้วก็ทำสิ่งที่เราตั้งใจต่อไป แล้วก็มุ่งไปสู่เกาะแห่งความสำเร็จ มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันในวันนี้ ผมเชื่อและผมก็เป็นหนึ่งในนั้น คือพวกเราเล่นและสัมผัสกับศิลปะวัฒนธรรมไทย ถามว่าศิลปะของเรา มันจะสร้างมูลค่าต่างๆมากมายให้กับเราได้มหาศาลขนาดไหน มันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราบริสุทธิ์ใจกับมันมากขนาดไหนเหมือนกัน ยังไงก็อยากให้ทุกคนยังรักและเล่นในสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่ มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเล่นเหมือนกับคนอื่น แต่ถ้าเกิดมันคือรากเหง้าของเรา แล้วถ้าเกิดเรายังตั้งใจที่จะทำมันอยู่ สักวันหนึ่งมันจะถึงฝั่งของความสำเร็จนะครับ ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ยังรักและภูมิใจในตัวเองอยู่ครับ